ไม่เคยเจอมาก่อนเลยอ่ะ
ตอนนี้กำลังกลับจากวันนี้วันที่สิบ
นี่เมืองจีนก็เป็นอย่างนี้
เดือน เมษายนสองพันสี่
ถ้าอยู่ตลาดนี้ก็เป็นเป็นอย่างนี้ก็ต้อง
เมื่อกี้เกิดสงครามโลกเกิดขึ้น เพราะว่าเราเพิ่งมาตลาด
ก็ถึงมือนะก็ใช่
ขายส่งนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เรานั่งรถตู้มาใช่ไหม
ก็เหมือนไม่ยังไม่ถึงก็เงินก็เหมือนของก็เหมือนไม่ถึงมือเราก็คิดไม่ใช่ของเรา
แล้วก็จะมี เด็กหิ้วปีก คือเด็กเชียร์รถตู้ มันก็จะหยิบของของเราไปที่รถตู้ของเขาใช่ไหมระหว่างทาง
ถึงมือแล้วค่อยคิดเป็นของเรา
แล้วเขาแย่งลูกค้ากันอย่างนี้เลยเหรอ
ปั๊บยุ้ยก็ถือถือมามันมีอีกคนเสื้อเขียวบอกว่าไปมาไปมาคือว่าไปไหมไปไหมกระชากของเคลี้ยงรถตู้ตัวเอง
ก็ไม่ใช่ก็ต้องจากมืออ่ะจากเรา
อีเสื้อม่วงที่เอามาตอนแรกก็ด่าเลยพี่อะไรเนี่ยมันจุ๊บจุ๊บอย่างนี้มันโอ้โห
อ่าก็คือ คนนั้นเขาก็รู้ มีสี่คนคนด้วยกันแต่
น้ำตากูจะไหลอะฮะนี่สภาพในรถนะ
เขาก็ทำหน้าทำตัวเอ่อทำไม่รู้อ่ะ
นะฮะ วุ่นวาย นะฮะ
เขาก็ไปลากอ่ะละลี่
ส่วนใหญ่เป็นนี้เหรอ
ดูดูเดือดเลือดพล่านมากครับคือช่วงนี้โอ้โหแบบ
แต่จริงๆถ้าคน มีอ่าอนุญาตเขาก็รู้เป็นสี่คนเป็นอ่าจุดกันอ่ะ
ไม่ธรรมดาจริงๆ อ่า สิ่งที่เห็นในการมาช็อปครั้งนี้นะครับ
เขาก็ไปตัดไม่ไม่ไม่มาลากอ่ะแต่เขารู้เขาก็ยังไม่ลาก
คือรู้ว่าคนจีนอ่ะ ทำงานจริงจังมาก
แย่งอ่ะ
นี่ขนาดลูกจ้างเขาอ่ะ เขาทำงานแบบทุ่มสุดตัวครับ
นี่คือเขาเป็นลูกจ้างเขาเหรอ เป็นลูกจ้างเหรอ
ใช่ไหม ใช่ไหมเล่
เขาก็มีเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลูกลูกลูกจ้างฮะ
เป็นลูกจ้างใช่ป่ะคะ
ลูกจ้างเขาทำงานทุ่มสุดตัว คือยอมตายเพื่อเจ้านายอ่ะ
เบอร์เปอร์เซ็นต์
คนไทยไม่มีไม่ไม่ได้อย่างนี้คนไทยมีมีโอกาสเป็นอู้ อันนี้คนจีนเขาแบบทำงานแบบตัวเป็นเกลียวสุดยอดจะแทบฆ่ากันตาย
ใช่อย่างก็ เราที่ถามเขาบอกอ่ะชนชาติชนกันอ่ะเขาไม่มีไม่มากกว่าแต่จริงๆก็ต้องเป็นไปแล้วแต่เงิน
อันนี้คือที่น่านับถือ ระหว่างตอนรอขนของเมื่อกี้ผมยืนรอรอสาวๆเอาของมาส่งใช่ป่ะ มันก็มีหนุ่มขนของข้างๆอ่ะ มันไม่สนใจสาวหมวยเลยนะ มันรอขนของอย่างเดียวคือเขาตั้งใจทำงานมากนี่น่านับถือจริงๆแหมเยี่ยมเยี่ยม แต่ที่แน่คือสุภาษิตในเรื่องนี้คือ
เออแดก
อย่าระวังระวังรถตู้ให้ดีๆเขาจะหิ้วปีกคุณนะจุเมื่อ เออ ถ้าขนของมามากกว่าสามถุงนะ ต้องอยู่รวมเป็นกลุ่มนะฮะ เดี๋ยวเขาจะแย่งของคุณไปแยกรถตู้เขาเนี่ยซวยเลย คุณยุ้ยรู้สึกไงบ้างครับคุณยุ้ย
รู้สึกผิดค่ะ
ทำไมคุณคุณคุณทำอะไรผิดฮะ
ก็เขามาแย่งไป <laughs> ก็คนยังแบบคนมันเยอะกว่าไง เออ
อ๋อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแก้ตัวใหม่
เราก็คือเหมือนเรามีหกคนอ่ะจริงๆเรามี
เอาไว้ได้เขา
ก็ลักษณะนั้นอาจจะงงๆใช่ไหม
สี่คนแต่เขาก็ คิดทางเหมือนกันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกันโอเคนะทีนี้ก็จะงงๆเหมือนกันเมื่อกี้ลืมถ่ายวิดีโอนั่งด่ากันตรงเนี้ย
เราก็ต้องใส่ของใจตัวเอง ก็เป็นถุงลัก
เออหมดเลยนะเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรขำๆ
ถุงถุงลักก็คือหนึ่งคนเรา